ด้วยต่อเพียงสองแถวพอตอนนี้ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยถ้ายังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยทีมงานเดี๋ยวขออนุญาตนำน้องต้นข้าวไปพักในห้องก่อนนะ อนุโมทามิอำเภอบุญ ร่ำรวยนะลูกสาวต้นข้าวเดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้สื่อมวลชนทุกๆแขนง ศิลปินน้อยในดวงใจ เพื่อความ ที่ มาเรื่อยๆที่หนึ่งคน ภาพออกมาได้สวยตอนนี้เราต้องการภาพสวยๆออกทีวีครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับตอนนี้แถวที่หนึ่งรับแล้วเวียนออกไม่ได้ดูผ่านมาร้องบทเพลงร้องให้ได้ฟังกันเดี๋ยวรุ่นนี้เต็มสุดเลยครับ น้ำส้ม ครึ่งพันนะครับครึ่งพันแก้ว นะก็คือประมาณสัก500เศษมาแจกให้กับทุกท่าน ถ้าเวียนนะครับเวียนน้ำส้มแต่ดีมาก ทางที่ดี ไม่มีปรากฏนะครับ ด้วยความเคารพ ขอบคุณ ความร่วมมือของทุกท่าน เราเนี่ยนะ น่าชื่นใจนะพี่น้อง เดินทางมา ขอบคุณนะ ร่วมบุญกันไม่ใช่อะไรจะได้มีส่วนร่วมบุญกัน นะครับอ้าวแม่ใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญ พระป่ามหาเศรษฐีโภคทรัพย์ อาเชิญเลยครับทุกท่านสามแถวเหมือนเดิมนะครับสามแถวเหมือนเดิม ขอบคุณเจ้าหน้าที่อ
เลยครับ วันเดินเพลงของเราเนี่ยนะฮะ
ให้วัน พูดถึงหน่อยว่านำน้ำอะไรมาเลี้ยงบ้าง
นำน้ำส้มมาเลี้ยงค่ะ แล้วก็ขนมเค้กค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานในปีแรก
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื้นตันมากเพราะว่ามาปีแรกด้วย แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ได้มาเห็นใกล้ๆแบบนี้เลย <laughs> แล้วก็คนเยอะมากเลยค่ะ แม่ๆมารับขนมกันเยอะเลยค่ะ
พรุ่งนี้จะมาร้องเพลงอะไรให้แม่บ้างเนี่ย
พรุ่งนี้จะมาร้องหลายเพลงเลยค่ะ ร้องให้แม่ฟังเยอะๆเลย
วันนี้สักท่อนหนึ่งได้ไหมเอาเพลงอะไรที่ตัวเองชอบ
ได้ค่ะ ดาวเรืองดาวโรยไหม ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อเขาเฟืองเลืองลือ ขอบคุณค่ะ